ุกคนคะเราเจอโจนหนึ่งตาเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเขาจะให้การสารภาพหรือว่าให้การประเสธไปดูนะคะ,ะบี <Okay. S 1> ใช้อะไรทำไมช่วงนี้ตาถึงขาวขึ้นใช้เลยเลยทำอะไรมาไม่ทำนอนเร็วมากซะงี้ง <laughs> จะนอนเร็วได้ไงในเมื่อเขานอนก่อนบีบีอีกบีก็ตื่นพร้อมเขาอีกแล้วจะนอนเยอะกว่าเขาได้ไง มันก็บางทีบางคืนอาจจะนอนก่อนไงไม่รู้ไงไม่มีนอนก่อนไม่มีนอนก่อนเอาดีๆใช้อะไรไม่ได้ใช้ได้เลยใช้ไม่ได้ใช้เขารู้นะไม่ทำอะไรเลยใส่แมสทำไมใส่แมสทำไมไหนดูดิใส่แมสใส่แมสทำไมบีเนี่ยไม่ทำอะไรเลยเนี่ยใต้ตามันขาวขึ้นเนี่ยเอาดีๆดีอะไรใช่หรือเปล่าใช่ ใช้เหรอใช้อนไรอันนี้ใช่ไหมเอออันนี้แหละแล้วทำไมไม่คลองอันดีดีเาจะบีได้รู้นะว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าให้เห็นเองมันก็ต้องเห็นการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วอันนี้คือแบบถ้าสมมติว่าใช้อ่ะบีรู้ไหมว่ามันไม่ได้แบบนอนแล้วก็จะแบบตาใสนะบีอันนี้คือมันใช้แล้วมันสดใสขึ้นมากเลยนะกล่องเนี้ยแล้วคือเขาซื้อมาแค่คราวที่แล้วอะแป๊บเดียวหมดแล้วอะ เขาอะเลเอาไปซ่อนบีมาแล้วพอเขาเอาไปซ่อนบีบข่าวขาวนี้เขารู้เลยว่ามันใช้ได้นานมากมแล้วข้าวหลังจะขอเขาใช้ไหมขอขอทีหลังจะใช้แล้วเดี๋ยวขอสำหรับใครที่มีกล่องนี้นะคะดูแลร,รักษาไว้ให้ดีนะคะไม่งั้นเดี๋ยวจะเจอคนขโมยเหมือนเรานะคะ